ครับผมสวัสดีครับวันนี้ทีมงานสาวเกษตรนะครับ เรามาติดตามผลงานหลังการใช้ไปแค่ เจ็ดวัน นะครับ อ่ะนี่ท่านผู้จัดการปรีชามาเป็นพยานสัก นะครับสักขีพยาน นี่ได้อะไรท่านปรีชา
โอ้ยลูกสวยสุดยอดเลยยาวพูดเลยใช้สาวเกษตรของเรา
ใช้สาวเกษตรอ่ะดูก่อนครับมีอะไรบ้างครับ
ดูลูก ดูลูกสิโอ้โหลูกทั้งนั้นเลยดกทั้งนั้นเลยเนี่ย
ท่าน ท่านดูดิโอ้โห อ่ะท่านจับมานี่
ดกทั้งนั้นเลยครับ
ครับผมดกฉีดแค่ครั้งเดียว
อืมเนี่ยใช้สาวเกษตรของเราเนี่ยครับ
นะครับสาวเกษตรคู่นี้เลยสองสองอย่างครับรวมกัน
ครับ เนี่ยนะฮะเนี่ยเนี่ยดูลูกเลยครับเนี่ยเนี่ยโอ้โห
เจ็ดเจ็ดวันเห็นผลเลย
ครับ
ครับผมแปลงนี้นี่เจ้าของบอกตอนนี้บวบก็วันหนึ่ง
เนี่ย แล้ว แล้วก็ดกทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ยดกทั้งนั้นเลยเนี่ยลูกทั้งนั้นเลยเนี่ย
วันหนึ่งประมาณสัก
ดก
เท่าไหร่นะเขาบอกห้าร้อยโล
ห้าห้าห้าร้อยโล
ปลูกเนื้อที่ประมาณ
ไล่กว่า
ตรงนี้ไร่กว่าๆวันละห้าร้อยโล
ดก
นะครับ ทำคนเดียวด้วยนะครับ
ครับ อืม
แต่ว่าจะให้ฉีดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
นะครับก็ก็ฉีดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เพราะเจ้านี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับฉีดแค่ครั้งเดียวเป็นผลครับวันนี้มาติดตามผลงาน
เนี่ยดูดูลูกเลยลูกยาวปุ๊บเลยเนี่ยเนี่ยนะ
โอ้เดี๋ยวท่านดูดิ ท่านดูแขนมันเนี่ยนี่ โอ้มันยาวนะมันจะใส่ถุงได้ไหมท่าน
อืมกับล้นถุง
สุดยอดเลยอ่ะดู
อ่า ครับ
ครับผมเราลองดูมาดูนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเอา
นี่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 ลูกนี้ยาวกว่าแขน ลูกนี้ดูลูกนี้ลูกนี้ยาว
นะครับ ใหญ่มากนี่ครับผม
โอ้ยาวยาวน่าดูใช้สาวเกษตรของเรา
สุดยอดเลยนะครับเดี๋ยว
อ่า อ่า
อันนี้อัดรายการนิดเดียวนะครับคลิปเดียวเพราะว่ามันมันเยอะมากจะพาชมทั้งสวนนี่คงจะไม่ไหวนะครับเดินกัน
ครับ
ทั้งวันแน่นอนนะครับนี่ท่านปรีชาวันนี้ก็เป็นสักขีพยานอ่ะขอโชว์หน่อย
ครับ ครับ ครับครับมาครับครับมาแล้วสาวเกษตรครับ
ครับสาวเกษตรมาแล้วนี่ขอดูสินค้านี่ครับผม
โอเคครับสาวเกษตรของเรา
สาวเกษตรลงภาคสนามตลอดนะครับเกษตรกรมีปัญหาเรื่อง
ครับ
ราน้ำค้าง
ครับ
เรื่องเพลี้ยไฟนะครับ
อ่า
ใบหงิกงอ
ครับอืม
ม้วน นะครับ แก้ไขได้
ครับ
ติดต่อได้เลยนะครับที่
ครับครับ
สาวเกษตรนะครับเบอร์โทรฝากนิดนึง ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับฟังกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อ่า
ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ